เฮ้ยตูดตูด
ไม่ดูตู้ตัวเองเลย
อันนี้ป่ะ
ฟังเสียงเราทางนี้
ต้องมาตรงนี้ต้องมาตรงนี้
เอ้ยใครมันแอบมองอะไรนะตรงนั้นน่ะ
fuck fuck fuck
เฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยใคร
ทางนี้เข้ามาสปอยเข้ามา
ใครแอบมองตรงนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
คนเหรอ นั่นคือเพื่อนเราเหรอ
ไม่รู้
มีคนแอบมองด้วยเหรอยังเห็นหน้า
ลุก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 กระแดะลุกกระแดะ
ไปดูดิใครวะ
เพื่อนเราหาย
อ๋อเพื่อน
รู้ละใครเอเวน
ใช่หรอ
เป็นหุ่น
เอ้าโอ้โห ก็นึกว่าใคร
อยู่ไหนกันนะอ๋อ
เฮ้ย
ทำอะไรตรงเนี้ย
เฮ้ยโอ้โหตกใจที่ผาย ล่อนมา
เกิน
วิ่ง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  วิ่ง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 
วิ่ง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 
มันมาจริงมันมาจริง
ของจริงของจริงของจริง วิ่ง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 
เฮ้ยมองดีๆแล้วน้องน่ารักนะเนี่ยน้องดุกดิกอะ รอก่อนเดี๋ยวรอน้องก่อน อันแน่อันแน่ไอ้โอ้ ใครเขาร้องหงิ่งๆวะ
รอรอรอ
โหสนุกจัดชูมือเลยเหรอ
เหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะนั่งรถไฟเหาะ
เออ
แบบวิ่ง
ลง
อุ้ยช่วยช่วย
ตกใจกัน
กดนกหวีดเพื่อเช็คผีว่าตัวจริงหรือตัวปลอม ถ้าเป็นตัวจริงอะเราอย่าไปอยู่หน้ามัน
โอ้เฮ้ยตัวนี้ผ่านไปได้ป่าวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันมันจะเป็นตัวจริงตัวปลอมบางทีมันแรนดอมนะมันไม่ได้เห็นเหมือนกัน
ได้
ได้ใช่ปะ
โอ้โหชิบเหว อุ้ยตัวนี้น่ากลัวจัด
เอ้ย
โอ้ย
ออกมาไปแล้ว
เฮ้ยตัวนี้เรายังอยู่อยู่เลยแป๊บนึง
เราอยู่ไหนเนี่ยเรายังไปไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ย
มันหายไปแล้วอ่ะแสดงว่าตัวจริงเอ้ยตัวปลอมเอ้ยตัว
เฮ้ย
กูเตรียมแล้วไอ้เหี้ย
กระดูกอ่อน
เนี่ยเห็นปะเราไม่เป่าเช็คไง ต้องเป่าไล่ก่อน
อ๋อนี่ไงเสือเจอทางแล้ว
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ใจดีน่า
โอ้
ใจดีแน่
อะไรวะน่ะ
โอ้ อกอีแป้นจะแตก
Come here.
จิบเหว
ข้างบน
ไอตัวนี้ผีแน่ เมื่อกี้มันผิวตูดอะได้ยินไหม
จริงอะ
ใดไม่เจอ
เฮ้ยไปได้วะ เฮ้ย ใครผิวตูดวะ
อุ้ยมันใกล้มากเลยอะดีน่า
เสือได้แล้วนะเสือได้ทางขึ้นแล้วเนี่ย
มันมีตัวดักนะโพลี่
เฮ้ยน่ากลัว
รอก่อนรอก่อน
ไปไม่ได้
ได้ไหม
ตัวนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ด้วย
โอเค
เอ้ยริชาร์ดเนี่ยมารับเข้าไข่ด้วย
นี่ตามมานี่ตามมานี่
นั่นๆเดินตามริชาร์ดไป
นี่
ขึ้นมากันยังขึ้นมา
นี่มันขึ้นข้างบนได้
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่เดินมาได้
อ๋อโอเคโหเสียงแหบเลยเหรอ
ทางไหนวะ ลืม
อุ้ยตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
Come here.
แน่ใจเปล่า
ขึ้นได้ไหม
แต่เสียงอยู่ข้างหน้า
นี่ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ไม่ใช่เรานั่งหลบปั๊บเราคานจังหวะนี้แล้วเราคาน คานหลบก่อนนะ
ขึ้นมา
ทุกคนคานมา
เนี่ยตรงนั้นเสือ
นั่งหลบครับตามมาทุกคน
ใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่หรือเปล่า
ตกใจหมดคือมันเป็นแบบ
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
มืดอะไร
เฮ้ย
ไม่เห็นไหนเสือวะเสือหาย
เออ
อยู่นี่
อุ้ย
เฮ้ยลืมตัวนี้ลืมว่ามีตัว
ลืมแน่แน่แน่ตัวนี้มันพร้อมพุ่งนะไอ้ตัวนี้
ใช่เหรอ พร้อมพุ่ง
เนี่ยเสียงมัน
อุ้ยกูโดนจามอ่ะ
โอเค เราจะไม่ไปตรงนั้น
อ่ะกูเกิดใหม่โอเค
ทุกคนตั้งกรีดกันตรงนั้น
โดนจาม
รอครูได้
สุดตีนเลย
ทุกคนกรีดทำไม ตรงนี้
แต่
เราต้องไม่โดน
โอเคกูไป
โอ้ย
อ้าวทำไมเป่านกหวีดมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ท่อมุท
นั่นน่ะสิ
ไอ้ใช่แล้วอะไรเอ้ยใช่อะไร อ๋อ
อันนี้มีคนอยู่ครบไหม
ผิวผักผิวปุ๊บปับปับปับปุ๊บ
ผิวภาพอะไร
ตามมาตามมา
เฮ้ยดีน่า
อยู่ครับ
ตัวนั้นตัวนั้น
ดีน่าเรากลัว
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเราอยู่เรากลัวเป็นเพื่อน
ตรงนี้ตรงนี้
เออทางนี้ทางนี้มาทางนี้ทางนี้
แมปเนี่ย
อ๋อเห็นละเห็นละ
นี่ไงเจอประตูแล้ว
สวยครับ
เย้ได้กลับแล้ว
เย้
อ่าน
โอ้โหต้องเล่นอีกสองเอ้ยเราไปอันซ้ายกันก่อนไหมอันกลางค่อยไปที่หลัง
ซ้ายซ้ายไปซ้ายซ้ายซ้ายสุดนะซ้ายสุด อธิบายเกมคือเกมก็คือตอนแรกอ่ะมันเราจะให้เราซ่อนก่อนเราก็หาที่ซ่อนหามุมเลยอย่างเช่นแบบในตู้เนี้ยในมุมแบบเนี้ยเออ
โอเค
แล้วก็พอมันหาเราไม่เจอใช่ปะมันจะเป็นตาเราอะที่เราต้องหามัน
อือฮึ
วิธีหามันก็คือหาตาที่มันเรืองแสงอ่ะ ใช่จะสลับ turn ไปเรื่อยประมาณ5 turn อ่ะ ตัวโซนนะทุกคน
โอเค
ใช่
กดประตูนะ
กดปุ๊บรีบวิ่งไปซ่อนเลย มุมห้องก็ได้หรือว่าในตู้ก็ได้ ห้ามซ่อนซ้ำนะทุกครั้งอ่ะ
เราอยู่จุดเดียวกัน ใครวะเนี่ยคนนี้เหรอ
เฮ้ย
เราอยู่จุดเดียวกันสามคนเลยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยต้องหามัน
ตรงนี้มันได้
ตามมาเรืองแสงอ่ะหาเร็วมันอยู่ตามตู้ตามอะไรเงี้ย
เฮ้ยเสียงมันอยู่ในนี้เอ้ย
รู้เปล่า
เฮ้ยกูโดนแน่ๆอะ โอ้โหแม่งเลย มาดิวะ เฮ้ยในนี้หลบได้ปะเนี่ย
ยังไงอะ
เฮ้ยไอ้
เดินตรงเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันหาผมไม่เจอแน่ครับ
ไฟเราบั๊กเราไฟฉายเราไม่มีอ่ะเราต้องเปลี่ยนตัวแล้ว
โอ้โหกูโดนแล้วกัน เวนเอ้ย กดยังเนี่ย โอเค
ไฟฉายเราบั๊กอะเราไม่มีไฟฉายอะ
มันนับแล้วมันนับแล้วมันนับแล้ว ทุกคนแอบกันดีๆนะ
เออซ่อนมุมนั่นแหละซ่อนมุมเลยชิดเลย
เอ้ยถ้าเราเปลี่ยนเราไปแอบอีกมุมหนึ่งได้ป่ะน่ะ
ได้
It's your turn เจอกู พูดเยอะเกินไปแล้วนะ ล้อเลียนเหรอเฮ้ย
ตามตู้เนี่ย
ไหนวะ เจอเอาแม่อะไรในนี้เนี่ยเอ้ย แอบแป๊บ มีคนให้กำลังใจ เฮ้ยโพลี่ โพลี่
อะไร
โพลี่
เม้มปากไว้เม้มปากไว้
โพลี่ทำอะไรอ่ะ
หลบ
เฮ้ย
หลบอยู่
ตาเราแล้ว
หาเลยหาเลย
นี่มาทำอะไรครับ แอบตรงไหนดีวะ
เจอแล้วอยู่โน่นอีกควาย
ไอชาทำอะไรเนี่ย
ให้แบบมืดๆ
ซ่อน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 
เฮ้ยตรงนี้มันมืดหรือเปล่าวะ มันมืดปะ
ปิดไฟว่าเพื่อมันจะไม่เห็น
มืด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 
ริชาร์ดแม่งตัวสว่างเกินจนกูไม่รู้แล้วเนี่ย
คนแพ้แน่เลย
ทำไงอ่ะ ไม่เจอมันอ่ะ
อย่าซ่อนซ้ำที่เดิม
หมาตาเราแล้ว ริชาร์ด
เฮ้ยเสือหาตัวที่สี่ไม่เจอ
ริชาร์ดตัวริชาร์ดมันเรืองแสงเรามองไม่เห็นตามัน
อ๋อเจอละ
ฉันทำให้ทุกคนแพ้
ชนะ
เห็นไงไฟเราบั๊ก
แม่งเอ้ย
มันจะมองไม่เห็น
เฮ้ยเราชนะ
ชนะแล้วเย้
กูยังกูยังกูยัง
ประตูนะ
กูยังไปหนึ่งไปหนึ่ง
ดีน่าอยู่ไหน ดีน่าอยู่ไหนอะ
เฮ้ยอย่าบอกมันอย่าบอกมันดิ
อยู่นี่
อย่าอย่าเฮ้ยมันหาอยู่มันหา เฮ้ยเฮ้ยลูกอ้าวสวัสดี ตากูแล้วเจอกูมึงอะ
พอจ้า
อุ้ยเจอผีใช่ป่าวะตัวเนี้ยอ๋อเพื่อนยืนทำอะไรวะ
ไม่ใช่
ตัวสุดท้ายอยู่นี่
เฮ้ยยืนทำอะไรครับ เย้จบแล้ว ชนะทีหลังหาแว่นกระแดดมาใส่นะผีอะ
ยังอยู่รอบสองอยู่เลยยังหามันไม่เจอเลยเนี่ย ยังอยู่รอบสองอยู่เลย
ต้องดูแสงที่ตา
ไม่เห็นตาเรืองแสงเหรอ
ไม่เห็นอะไรเลย
ตาแรกอยู่ตรงนี้ ตาที่สองอยู่ตรงนี้
นี่อยู่เนี่ยมีป้าตรงเนี้ยลองเราเอามือไป
อันนี้ตาที่สอง
อันนี้คือกดประตูหรือยัง
ประตูกดแล้วตอนแรกซ่อนแล้วมันเจอ
ต้องกดใหม่
แล้วก็อ๋อกดใหม่ต้องซ่อนใหม่
ใช่ต้องเล่นใหม่
ต้องเริ่มใหม่เลย
<laughs> เลยไม่น่ารักเลย
เอ้ยเดี๋ยวพวกเรายืนตามจุดเลยเอาปะถ้าใครเลขหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยหนึ่งอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่เขียนปะ
ได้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 
ได้
ได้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 
เริ่มใหม่อะ
จะไปซ่อนที่ไหนอะ
อันที่สองใช่ไหมอันที่สาม
เอ้ย
ไหนดีอะ
นี่เดี๋ยวมาซ่อนตรงนี้
ที่ซ่อนแรกอยู่นี่
กดแล้วนะ
ตาแรกนะมาซ่อนตรงนี้ ตาแรกมาซ่อนตรงนี้
กดแล้วนะ
เฮ้ยอย่าพึ่งมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่มานี่
ทางกันสุด
อย่าบอกตำแหน่งซ่อนก่อน
โอเคโอเค
นี่ตาแรกนะ
ตาแรกซ่อนตรงนี้
อ่า
ไปซ่อนมุมนี้ก็ได้
ซ้ายขวาเนี่ยซ่อนได้สองตาเลย
ตอนแรกมาซ่อนตรงนี้แหละ
แล้วก็วิ่งมา
แล้วมันก็เจอ
เอาเหรอเฮ้ยไป
ตรงเนี้ยสองตู้เนี่ยใช้ได้หมดเลยเนี่ยสองตู้เนี่ย
ไอ้ ตู้เนี่ยเข้าไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้
แล้วเข้า
ไม่
เข้าอย่างนี้
ช่องกลางเข้าไม่ได้
เขาน่าจะมองไม่เห็นอ่ะ
อ๋อ
เอาไม่เห็นเหรอ
ใช่มองอะไรไม่เห็นเลย
เอาเหรอ มันเปิดไฟได้ป่าวะเฮ้ยริชาร์ดริชาร์ดเฮ้ยริชาร์ดเล่นตัวที่มันเปิดไฟสว่างสว่างได้ปะไอ้จิ้งจกอะมีปะ
ตัวไฟอะเขามองไม่เห็นเลยดิ
เอามองไม่เห็นริชาร์ดเหรอ
เอางี้ไหมถ้าสมมติเริ่มเกมอ่ะสมมติเริ่มเกมแล้วเดี๋ยวเราแบบเดินให้เขาวิ่งตามเราอะไรอย่างเงี้ยแบบช่วยเขาอะไรเงี้ยมันจะได้เห็น
ให้เขาขี่เลยไหมขี่แล้วเดินทะลุประตูไปได้ปะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ มันจะไม่
บักกันเลยมันจะบักกันเลย
มันจะบัก
จะบักอะเออ
มันจะไม่โหลด
งั้นริชาร์ดให้เขาขี่แล้วริชาร์ดวิ่งพาแอบ
อ่ะได้ได้ได้ขี่รถไฟอ่ะบริการแท็กซี่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดหาเดี๋ยวหาเองนะเดี๋ยวถ้าเกิดซ่อนเดี๋ยวพาไปซ่อน
เขาขึ้นหลังได้ไหมน่ะขึ้นหลังไอ้จิ้งจกได้ไหม
ไม่ได้ ไม่เออ
ไม่ได้ใช่ไหมมีเดี๋ยวแป๊บนึงมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เขามองไม่เห็นตัวริชาร์ด
ตอนแรกกดแล้วก็จะไปตรงนู้นใช่ไหม
อ่ะตัวนี้ได้ไหม
อุ้ยได้ได้นี่
อ่ะโอเค
เออ
โคตรสูง
ไปแอบ
เออ ไปไปไปเปิดประตู
เดี๋ยวลดขนาดตัวให้
พาแอบอ่ะพาแอบอ่ะ
เออ สบายละ
อ่ะกดประตูเลยไป
ต้องคอยบอกว่า
ตรงปิดตรงงา
turn ผี turn ผีหรือ turn เรานะบอก
หนึ่งสองสามไป
ไป
ไป
ไปวิ่งเขามุม
ริชาร์ดวิ่ง
วิ่ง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 
ไปไปครับ
ถ้ามันเปลี่ยน turn แล้วบอกนะ
เจ้าหญิงแดงเจ้าหญิง
ใช่
เอ็นดู
ไฟเปิดยังไฟเปิดยัง
มันจะพูดว่า it's your turn
บอกว่า turn ผียัง
It's your turn
ไปไปหาหา
มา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 
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
เออกดกดกดเออ
ไหนอะ
จิ้มติดไหม
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย
ไม่เห็นเหรอ
ตู้อื่นหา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 ได้ปะ
กดแล้วกดแล้ว
หาแอบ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 
ซ่อนซ่อน
แอบแอบ
แอบแอบอย่าไปที่เดิมอย่าไปที่เดิม
ตู้คนละตู้
กูจะรู้
เมมเมมเมม
มันเปลี่ยน turn ยังเนี่ย
ถ้าเกิด it's your turn แล้วบอกนะ
ไอเสือไอเสือทำดี
It's your turn.
ไอเสือ standby ไว้ ไปไปกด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 
ตรงนี้บ้านตรงนี้
ไปไปแอบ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 
เออตรงนั้นแหละตรงนั้น
เรียกสุดซอยเลยสุดซอยเออ
โอ้ยโอ้ยเชี่ยที่สามอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
สวย
เอายี่บ่าย
กองเชียร์กองเชียร์
อีกตัวยัง
It's your turn. Your turn แล้ว your turn.
มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มานี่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 
ตู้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 
ตรงนี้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 
กดกด
กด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 
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
แอบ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 เร็ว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 เออ
เออนั่นแหละได้เหมือนกัน
แล้วก็อีกตัวนึงไหนอยู่ที่ไหนตัวสุดท้าย
จะอ้วก
คนเมารถ
สนุกจัดเลยเหรอจะอ้วก
อีกตัวเธอแน่อีกตัวเธอแน่
เอาอย่าหมัวขำฟังด้วย
It's your turn.
ไปไป
แล้ว your turn
เออไปเลยกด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 แอบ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 ชนะยัง
ย้อย
หมดยังมาบอกวินยัง
เอ้ยที่เดิมปะเนี่ยอันเนี้ย
ตลกยิบ
ไม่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 
ไม่
อ๋อ
น้ำตา
ตัวสุดท้ายอยู่ไหนตัวสุดท้ายอยู่ไหน
เอ้ยไอเสือ standby
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
สุดท้ายอยู่ไหนวะ
มันบอกว่า you win ยัง
เอาบอกโยวินนะ
พี่ริชาร์ดโลกกับคนเล่นอีก
เออ
เสร็จแล้ว
เย้
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เย้ตกเลย
แล้วประเด็นคือแบบ
เปิดประตูเปิดประตู
ผ่านแล้วเอ้ยทำอะไรกันอะ
เออ
อะไร
เย้
ทุกคนผ่านหมดเลย
น้ำตาไหลเลยอะ
หัวใจไม่อยู่ดัวโคตร
ขอบคุณนะทุกคน
แครี่
ไปเลยแปะมือแตะมือแตะมือแปะมือ
น้ำหู
เป่าขวัญเป่าขวัญ
เป่าควันเป่าควัน
ไอ้เหี้ย
แอบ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 
โอเค
ยัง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 
โอเคมาได้อธิบายกฎ
Don't move.
Don't move when the music stop เพลงจบหยุด
เพลงหยุดเราก็ต้องหยุดอะไรเงี้ย
Squid Game Squid Game ไปแล้ว
เราต้องไปไหนอะ
น่าจะหาทางออกอันนี้ ตรงไปก่อน เฮ้ย เพลงดับยัง
ยังยังยัง
อ๋อ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เขาจะเลิกกูก็ชอบดิฟด้วย
อุ้ย พี่ตาถลน
ไป
ไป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 ริชาร์ดยืนทำอะไรไอ้ยยัง
เสียงน้อย
ตุ้ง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  ตุ้ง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 
ไอ้เวรที่หน้า
ตุ้ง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  โอ้ย โอ้หัวใจกูจะวาย
แล้วต้องไปไหนอ่ะ
เหมือนสนุกอ่ะ เดินไปขำไป
สนใจหน้าเพื่อนตัวเอง
เฮ้ยนี่มันวนนะนี่
คานกันเป็นสแตชูเลย
จิบเหวแล้วไอ้ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยเจอเฮ้ยเจอทางนี้ เฮ้ยทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้ ทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้เพื่อน
ตะโกนไปตะโกนต่อ
เฮ้ยช่วยตะโกนหน่อยเพื่อนเลยทางนี้เพื่อนเลย เฮ้ยเพื่อนทางนี้เฮ้ย
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยมาทางนี้ตามมาทางนี้
สรุปไม่ได้ยินเสียงเพลงเฮียโดนจ้
ครบยังครบยัง เฮ้ยเหลือคนนึงอ่ะ
ไปเข้า
พี่หลังอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
พี่หลังทางนี้ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เอาเนี่ยมาละ
ไปไปไป
ำแน่เพลง
ตุ้ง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 
ตามที่ได้เนี่ยกูไว้ใจสุดละ
ตุ้งตุ้งเฮ้ย นิ่งกันหมดเลย เฮ้ย เฮ้ยทางตันทางตัน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่นี่นี่
ไม่ตันไม่ตันไม่ตัน
เฮ้ยไปตรงรีชาร์จไปตรงรีชาร์จ
กดแม่งเลย
คามีคามี
ครบยังเนี่ยครบยัง
ไปก่อนละบ๊ายบายเจอกัน
เฮ้ยครบยังครบยัง เฮ้ยไปโพลี่
โอ้ยลูกโป่งเยี่ย
เอ้ยอะไรเฮ้ย
อ่ะกูบังจอใครเนี่ยกูหลบให้
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ให้วิ่งหนีแน่เลย
เออ เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ไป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 เปิดดิเปิดดิ
ประตูไม่ยอม
ไปไปไปเลยไปเลยเฮ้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 ยเพื่อนเรากันเลย
วิ่ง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 
เฮ้ยมันมาจริงมาจริง มันคานเออเป็นไรครับ ไอ้กูไม่โดนกูไม่โดนหรอก เฮ้ยมันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมือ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  มือมือเฮ้ยมือ
พี่ดีน่ากรีดด้วย
มือเบลเลอร์เลยเมื่อกี้
แม่หนึ่งสองสาม
มือมังงี้เลยมังเงี้ยเนี่ย
เดี๋ยวไอ้ไป
เห็นแล้ว
ไป
หันไปดูพอดีพี่ดีน่ากรีดแตกมือ มีมือยืนออกมา มีอีกเหรอ
เอ้าเหี้ยด่ากูอีกต่อยกูเปล่า
เสือใจเย็น
ไม่ค่ะ
เอาพอลี่ไปไหนอะเสือ
นั่นน่ะยืนอยู่นั่นน่ะ
เขาไม่เดินอ่ะ
หลุดเหรอหลุดเหรอ
เออ
หลุดเปล่า
เอา
เอาพอลี่หลุด
เรียบร้อยเราเห็นตัวอะไรเอ้า
หมักแม่งเลย
เปิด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 อุ้ยหัก เอ้ยมันบอกอย่าถูอย่าถู
เปิดเลยปะ
เปิดได้ไหมอ๋อเราต้องกดเราต้องกด
กดแล้วกดแล้ว
เปิดเลยปะ
เอ้ยไฟกระพริบ
เอ้าเหี้ยหลุด
เฮ้ย
Three can only be one. There can be.
ตังภูปะตังภู
เฮ้ยเรากดได้แล้ว
There can be
ตอนแรกเรากดไม่ได้
There can only be one.
Only one.
อ้าว
อะไรอะคือ
ลูกบิด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้ย เฮ้ยมันให้หนีเขาเหรอ อุ้ย เฮ้ยจิบเหวแล้วกู เฮ้ย ไปแล้ว
อุ้ยลุง
อ๋อประตู
อุ้ย เอ้าเพลงหาย อุ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาอีกตัวหนึ่ง
เขาไปไหนอะ
เอาจบ เอาจบแล้ว เย้
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
โอ้นี่แค่ chapter
โอ้โห นี่เราเล่นมา1 ชั่วโมงเลยเหรอ
อืม
คือไปถ่ายรูป
ถือป้ายเอาถือป้ายถือป้าย
ถ่ายรูปถ่ายรูป1 ชั่วโมง
ยืนนะตั้งกล้องแล้วทุกคนเอา
ไอ้ตากล้องจัดสวยๆเลย
สไปเดอร์แมนไปหลบมุมอะไรตรงนั้นน่ะสไปเดอร์แมน
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
หันหน้าไปทางนั้นถูก
ถ่ายเลยถ่ายเลยเออ
หนึ่งสองสามแจ๊ะ
แจ๊ะฮะแจ๊ะหรือเปล่า
สวยโลน
พอละมั้ง ไปต่อไปต่อไปต่อ
เงาหมดละ
ไปต่ออะไรหมดแล้ว
เฮ้ยพี่8 โมงเช้าแล้วเสาธงตั้งแล้ว
โอ้โหริชาร์ดตั้งตั้งแต่7 โมงแล้วนะ
เตา
แบบตั้งเสมอมา
ต้องเป็นคนยังไงวะ
ไปนอนไปนอนไปนอน
แค่นั่งคุยเฉยๆหรือว่าพักเลย
ไปไหนก็ไป
ไปไหนก็ไปเนี่ย เดินเข้าไปเดินเข้าไปต้องเดินเข้าไปแล้วก็ไปเปิดไปเคาะประตูนั้นแล้วก็ออกมาเปิดประตูนั้นเรา
ไอ้ยวันครับแม่บอกกู